คำศัพท์ภาษาพาที ป.4 บทที่ 16 ธรรมชาตินี้มีคุณ คำศัพท์คำที่ 1 คำว่า ครรลอง ครรลอง เทพารักษ์ เทพารักษ์ ธัญญาหาร ธัญญาหาร นภากาศ นภากาศ พนาดร พนาดร พิภพ พิภพ มลพิษ มลพิษ รำเพย รำเพย สถาพร สถาพร สรรพสัตว์ สรรพสัตว์ อัญมณี อัญมณี